สวัสดีฮะ คลิปนี้ผมจะมานั่งแกะของที่ซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นกันนะฮะว่ามีอะไรบ้าง โอเค คลิปนี้มันคงจะยาวมาก เพราะฉะนั้นผมจะเริ่มเลยนะฮะทีละอย่าง นี้ซื้อมาที่สนามบินครับผม เป็นน่าจะเป็นบอร์ดเกม <laughs> ของอ่า โปเกมอนนะฮะของญี่ปุ่น ซื้อมาจากตอนขาออกของสนามบิน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกี่ยวกับอะไรลองแกะดูเลยดีกว่าอูบงโกะ นะฮะหนึ่งพันห้าร้อยเยน โอเค เป็นกระดาษกว่าที่คิดแฮะ ตอนแรกไม่นึกว่ากล่องมันจะเป็นกระดาษขนาดนี้ โอ้ อะไรเนี่ย ด้านในเป็นสำรับอะไรไม่รู้นะ เป็นที่วาง แล้วก็ มี กระดาษอะไรไม่รู้ <laughs> ไม่รู้คืออะไรนะฮะ แล้วก็ โห ตัวโปเกมอนเหรอ มีพิกาจู อีพุย เนียสสามร่างเลยแฮะแหมใหม่อยู่เนี่ย มีเนียสร่างนี้ด้วยหรือเปล่า ดิโต้เหรอ ใช่ไหม ใช่เมตามอนไหม สีม่วงๆ เกโคกะนะฮะ แล้วก็จำชื่อไม่ได้กระต่าย อ่า แบ็คไวท์ สตาร์เตอร์ แล้วก็สโนว์แลก คาปิกอนเนาะ น่าจะให้แกะเนาะ พวกนี้ เหมือน โอ้ เป็นอย่างนี้ฮะ มีหน้าหลังต่างกันไหม วิธีเล่น feel แบบว่า จะเป็นกระดานอย่างนี้ แล้วก็ให้เราเรียงเหรอ แต่ละคนจะมีตัวเรียงไม่เหมือนกันหรอ แล้วก็มาเรียงให้เข้ารูปให้ได้ทั้งหมด อะไรอย่างนี้หรอ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมไปดูวิธีการเล่นดูนะฮะ ก็เจ็ดขวบขึ้นไป หนึ่งถึงสี่ คนละมั้ง ใช้เวลาในการเล่น สิบห้า นาทีนะฮะ อันนี้คือที่อ่านรู้เรื่อง <laughs> นะ โอเค ไปกันต่อด้วยความรวดเร็วครับผม อ่า อันนี้ก่อนเลยแล้วกัน ของใหญ่มากๆ อันนี้ผมน่าจะเล่าไปแล้วนะฮะ เป็นหนังสือพิมพ์ขนาดยักษ์ที่ผมโง่ซื้อมาในราคา ห้าร้อย กว่าบาทนั่นเองนะฮะ ก็จะมีแฟ้ม แล้วก็มีตัวหนังสือพิมพ์ อันนี้อย่างนี้ผมขออนุญาตไม่แกะออกมาดูนะครับ เพราะว่า มันใหญ่เกินเฟรมด้วยซ้ำนะ <laughs> ต่อมาเป็นนิตยสารฟรีจากใน Family Mart นะฮะ แนะนำให้ แนะนำให้เอามานะ มันฟรีนะฮะ อืม อะไรเงี้ย ที่มันโซนเขียนแล้วมันไม่ได้บอกราคาอะไรเงี้ย ก็ฟรีหมดเลยนะ พวกนิตยสารในอนิเมะนิตยสารฟรีก็เยอะนะฮะ ตามญี่ปุ่นเนี่ยนิตยสารฟรีเยอะมาก แล้วก็อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นของฝากเพื่อนนะ ถ้าจำไม่ผิด อ๋อไม่ใช่ <laughs> เอ๊ะ ฝากดีไหมนะเนี่ย เป็นโบจินะฮะ ซุมมา โบจิ อันนี้น่ารักดี แต่ว่ากระดาษไม่เป็นเหมือนที่ผมคิดเท่าไหร่ ผมไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรนะครับ มันเป็นกระดาษแบบ feel แบบยังไงดีอะ มีรอยๆอะ มัน texture มันแบบผ้าๆลอยๆ ไม่แน่ใจคืออะไรนะฮะ เออ มีกระเป๋าตังค์อันนี้นะฮะ ซื้อมาจากวัดอาซากุสะ ร้านขายของสัตว์เลี้ยง ผมว่าร้านนั้นน่ารักมากเลยนะฮะ ใครสนใจลองไปหาดูได้นะ ก็เป็นแบบกระเป๋าตังค์เปิดอย่างนี้ นี่ ด้านในมีที่ใส่เหรียญ แปะ ต่อมาเป็น <laughs> โอ้ย พกมาเยินเวอร์ อันนี้นะฮะ เป็น ขนม ขนมอันนึงใน Family Mart นะฮะ ก็มันกล่องมันเป็นรูปอิโตะนะครับ เป็นของเกนชินผมเลยซื้อมา แต่ว่าแนะนำว่าอย่ากินเยอะนะ เค็มมาก <laughs> ขนมเค็มเวอร์ อือฮึ นี่ขนมคาริบี้นะฮะ ชิอะไรเนี่ย จิยะ จิยาการิโก จิยาการิโก จิยา จาการิโก หรอ ไม่แน่ใจนะ <laughs> ผมก็อ่านไม่ค่อยแตกฉานเท่าไหร่ เอ็กเกนชินนะฮะ มีเยอะนะ เอาจริงใน Family Mart มีเยอะนะฮะ แล้วก็ <laughs> ฝาด้านบนมันเป็นโมนาเฉยเลย แต่ผมเคยเจอกระป๋องที่ อ่า ตัวนี้เป็นอิโตะแล้ว ด้านบนเป็นอิโตะนะฮะ ก็ใช้ดวงเอานะ ผมไม่ได้ซื้ออันนั้นมานะ เพราะว่ากินอันเดียวก็เค็มแล้ว ก็เลย <laughs> ไม่อยากซื้อเพิ่มนะ มันเค็ม แล้วก็ต่อมาเป็นของอสุตะนะ อันนี้ของผมนะ ก็เป็นชิกิชิอันเล็กนะฮะ เซตคอลเลกชันที่ห้า สุ่มได้นิกิ สุ่มได้นิกิมานะฮะ นิกิธีมใช่ไหม เออ อันนี้ธีมนะฮะ นิกิธีม สวยนะ เอาจริง ลายเซ็นก็แบบว่ามีลาย ผมเพิ่งเห็นลายเซ็นนิกิเป็นกระทะด้วยว่ะ เออ น่ารักดีนะฮะ อันนี้น่าจะแฟ้มนะฮะ เคลียร์แฟ้มปะ เนี่ย เคลียร์ไฟล์คอลเลกชันนะฮะ เป็นแฟ้มใส เซต A ซึ่งในนี้ไม่มีโอกามิคุงด้วยซ้ำ <laughs> ผมจะซื้อมาทำไม ก็รีบคว้ามานะ ตอนนี้เห็นว่าแผ่นใหญ่ดีนะฮะ ได้เป็น อันนี้ผมสุ่มไปแล้วนะ บางส่วนแบบแกะไปแล้ว โทริสวยนะ จริงสวยอะ คืออย่างน้อยก็ได้ ซี จี ห้าดาวนะฮะ ถือว่าโชคดี มีลายเซ็นด้านหลังด้วย ฟีเน่นะฮะ โทริน่ารัก นะฮะ การ์ดนี้เลย การ์ดของสื่อเก่าใช่ไหม ใช่ การ์ดสื่อเก่า การ์ดสื่อเก่าหมดเลยนี่นะ เพิ่งเห็น โอ้ อันนี้ของฝากวุ้นเส้นนะฮะ เป็นแฟ้ม อาร์ วี บิท แบสคอร์ส แล้วก็เลือกไม่ถูกนะฮะ ก็เลยซื้อมาสองอันเลยให้วุ้นเส้นทั้งสองอันเลยนะฮะ เป็นแฟ้มของ วี บิท กับแฟ้มของโทยะนั่นเอง คือของที่มันแบบ มันมีแต่ของสุ่มนะฮะ ของโปเซไก ผมก็เลยแบบซื้ออันที่มันไม่ต้องสุ่มมาให้ แล้วก็แฟ้มอีกแล้ว <laughs> มีแต่แฟ้มอะไรวะเนี่ย ของด้อมมาโฮยาคุนะฮะนี้ อืม เป็นบ้านดำนะ เขาเรียกว่าอะไรบ้านความมืดนะฮะ เพราะว่ามันสวยดี แล้วก็มาโฮยาคุอ่ะ น่าสงสารมาก อันนี้ซื้อจากอนิเมะสาขาใหญ่นะฮะ แต่ว่าไม่ค่อยมีของเลยอ่ะ น่าเสียดายนะ ผมเป็นคนนี้นะ แบบ ของน้อยมากมาโฮยาคุอ่ะ แล้วก็นี้เป็นสุ่มอันนี้ให้เพื่อนนะฮะ สปายแฟม มันจะเป็นเหมือนการ์ดใสอะฮะ หรือเป็นแฟมด้วยวะ ไม่ใช่นะ เป็นเคลียร์ใสๆเลย เป็นแม่ยอภาพนี้นะฮะ มีตั้งสิบหกแบบบ้าบอจริงเชียว โอชิโนโกะนี้ฝากเพื่อนเหมือนกัน นี่ชิ้นนี้ฝากเพื่อนเหมือนกันนะ ก็เป็น สุ่มได้นี้นะ ผมว่าดีนะ ลายนี้สวยดีนะฮะ เป็นรูบี้อควาแล้วก็อา อามาเนะใช่ไหม <laughs> ผมจำชื่อถูกไปได้ อันนี้เป็นแฟมนะฮะ อันนี้เป็นแฟมจริงๆนะ แต่ชิ้นเล็กไปนิดนึง ต่อมาเป็นอันนี้นะฮะ อันนี้น่าจะมีเล่าเหมือนกัน ก็คือได้จาก Family Mart เหมือนกัน เป็นอิจิบังคุจินะฮะ สุ่มละเจ็ดร้อยใน Family Mart กล่องเย็นมากอะสภาพตอนพกมานะฮะ อืม ได้เป็นอันนะฮะ ผมขออนุญาตไม่แกะนะฮะ แล้ววันนี้ผมเสียดายมาก ผมอยากซื้อมาเยอะๆนะฮะ ของ Helios นะ ของ Helios น่าซื้อนะฮะ สำหรับใครที่ติ่ง Helios แล้วไปญี่ปุ่นนะ ผมแนะนำให้ซื้อนะฮะ ได้เป็นเซตนี้มาสามใบ เซตนึงมีทั้งสามใบคุ้มมากอะ เอาจริงแบบ สุ่มมันเนี่ยคุ้มมากเลยอะโพลารอยอะได้เป็น อ่า <laughs> ชื่ออะไรนะอากิระได้เป็นอากิระนะฮะเป็นของ section อากิระหมดเลยเนาะอันนี้ห้าดาวเนาะใช่ไหม นี่อากิระผมอยากได้ดีโน่กับ เออปาคิดอยากได้ปลาเหลืองอะตอนหยิบมาก็ไม่รู้ด้วยว่าด้านในมันจะเป็นอะไร <laughs> นะฮะก็แอบน่าเสียดายนิดนึงแล้วก็เรื่องนี้ อ่าคิวเคสึซูกุชินุนะฮะผมซื้อมังงะมาซึ่งที่ไทยเพิ่งสยามอินเตอร์เพิ่งเอาลิขสิทธิ์มาใช่ไหม เล่มแรกนะฮะคือแบบ เล่มเหลือน้อยมากเลยอะที่ไปดูในอนิเมะสาขาใหญ่คือไม่ค่อยมีนะฮะแล้วแบบซอกหลืบมากอะ <laughs> อยู่ในซอกหลืบสุดๆกว่าผมจะหาเจอนะฮะอันนี้ก็บอกว่ามีทีวีอนิเมะซีซั่นสองนะฮะอันนี้ผมเปิดให้ดูได้ไหมนะจะติดอะไรไหมเนี่ย <laughs> น่ารักนะเรื่องนี้ผมแนะนำนะฮะใครไปดูนะลิขสิทธิ์ไทยอยู่ในอ่าไอชีอีนะฮะแต่ว่าไอชีอีคือไอ้นี่นะ เติมนะ <laughs> มีซีซั่นซีซั่นแรกแล้วก็ซีซั่นแรกภาคไทยแล้วก็ซีซั่นสองนะฮะแนะนำให้ลองไปดูกันนะแวมไพร์พันตายไวนะฮะโอเคขายเพียงพอแล้ว แล้วก็ของ Honkai Star Rail นะฮะจริงๆผมอยากซื้อเยอะกว่านี้นะของ Honkai Genshin เนี่ยแต่ว่าเกนชินผมไม่ได้ซื้อมาเลยซื้อแต่อันนี้นะของ Honkai Star Rail เป็นเจพานะเจปปี้ อ่าเข็มกลัดแบบมันวิงวิงดีนะฮะก็เลยซื้อมาของน้อยมากอะจริงๆนะอนิเมะผมรู้สึกว่าของค่อนข้างน้อยเลยนะฮะเจปปี้ สวยดีนะฮะอ๋อผมซื้ออย่างหนึ่งด้วยของ Honkai Star Rail เป็นอันนี้นะฮะ ป้ายชื่อดันเหิงจาก Family Mart นะฮะอันนี้เหลืออันสุดท้ายแล้วก็เลยหยิบมาอยากรู้เหมือนกันด้านในเป็นไงเนี่ยมีหกแบบนะฮะจำได้ว่ามีของ Aventurine ด้วยมีของใครอีกอะ แต่งงว่าดันเหิงมาจากไหนเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นช่วงเพนาคอนีจำได้ว่ามีโยมินะฮะมีโยมิด้วยมีแบ็กสวอนนะคิดว่ามี เป็นอย่างนี้ เป็นแก้วๆเลยอะไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็เป็นป้ายคล้องได้ คล้องอย่างนี้ คล้องได้นะฮะ สวยดีครับผม <laughs> อันนี้สุ่ม Spy Fam นะผมชอบลายเส้นนี้มากเลยน่ารักมากของอาเนียกับบอลนะ อันนี้นอนกดกันน่ารักดีครับแล้วก็นี้เป็น ของสุ่ม Minecraft นะฮะจากเกมเซนที่ชิบูย่านะ เอ้ยชินจูกุที่ชินจูกุเออ <laughs> คือผมต้องไปเชียร์นะแต่ผมผมน่าจะใส่คลิปตอนสุ่มลงไปนะ
ในญี่ปุ่นกับตู้ Minecraft ครับผมสามร้อยนะ ให้ย่อย ฮะ อันสุดท้ายของตู้อีก
กลิ่นใหม่มากกลิ่นแบบพลาสติกเวอร์อันนี้นะฮะเป็นดาบไม่รู้ว่าเรียกว่าดาบอะไรมัน netherite ไหมเนี่ย เหมือนจะดาบ netherite นะฮะสีมันแบบว่า งงๆนิดนึงนะ กับบันไดทำด้วยงงเหมือนกัน <laughs> ทำทำไมเป็นแบบเป่าลมนะฮะ สองพันยี่สิบสี่ด้วยของใหม่มากเลยนะชิ้นนี้นะฮะ ของอัลเปร่าอัลเปร่าผมก็ซื้อมาเยอะอยู่ตั้งสี่อันเนี่ย ถ้าใครอยากไปซื้อผมแนะนำให้ซื้อด้อมที่มัน animate ไม่เอาเข้านะของไทยนะ ก็มี อันนี้นะครับเป็นสติกเกอร์นะจริงๆแผ่นเล็กนิดเดียวเองแต่ราคาแรงใช้เลย <laughs> เจ็ดสิบบาทอะไรเงี้ย อืม เป็นของลายคนนี้นะผมจำชื่อไม่ได้ ข <laughs> อโทษด้วยฮะซื้อเฟรมมาสองอันแล้วก็ซื้อแบตลิปมาสองอัน ไม่ได้ซื้อรีลีแฮปปี้เลยเพราะว่าไม่ได้มี <laughs> นี่ได้สามคนนี้มานะฮะมีคน beatbox แล้วก็ผมจำหน้าที่แต่ละคนไม่ค่อยได้ ของแบตลิปผมว่ามี main คนหนึ่งนะที่เขา beatbox หัวขาวๆนี่คนนี้เลย คนนี้เลยแต่ติดอีกคนหนึ่งมานิดนึงนะคนนี้ เรามาเป็นแค่ตัว N อะคืออะไร <laughs> คือตัดมาใน เอ็ม วี แค่ตัวฉากตัว N อะ โอ้ยอันนี้แบบ อันนี้แย่นิดนึงอะเห็นคนไหมตอนแรกผมไม่เห็นคนเลยนะตอนสุ่มมาเป็นสองคนนี้นะฮะ เป็นเรียกว่าอะไรดี leader กับรอง leader ใช้คำนี้ได้ไหม เป็น vocal ทั้งคู่เลย ก็มีอันนี้นะฮะ อันนี้ซื้อมาให้เคเคนะ จาก เอ่อผมไม่รู้ว่าอันนี้ไม่ชื่ออะไร ขอโทษด้วยนะ แต่ว่าเหมือนจะ ใช่ใช่คู่หลักไหมผมนึกว่าหน้าตาเหมือนคู่รองนะ ผมแยกหน้าตาคู่รองคู่หลักไม่ออกนะอันนี้ของฮีเลียส อ่า อันนี้ฮะของเป็นอากิระหั่นหอมปะใช่ไหม ใช่อากิระหั่นหอมนะเป็นแบบใสๆอย่างนี้แล้ว เขาชอบขายอะไรแบบนี้กันเนาะ อันใหม่เลยอ่ะ ของเบียนจี้ แบบอ่อยมาก <laughs> การนี้อ่อยมาก แรงมากวิจีลายเยอะนะฮะจริง ลายเยอะมากนะสุ่มได้สองคนนี้ ไม่ออกบ้านเหลืองเลยอ่ะ ต่อมาเป็นอ่า ของที่ไม่สุก โอกามิคุงนะเป็นอะคริลิก อย่างนี้ แกะเลยแล้วกัน นี่ อ่า เอียงเหรอ คือส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบพวก standee ที่มันเอียงเอียงภาพนะ เพราะว่ามันแบบเอียงทำไมอะไรอย่างนี้คือความคิดผมคือเอียงทำไม เป็นอย่างนี้นะฮะตอนตั้งจริง ผมชอบอันนี้มากนะฮะก็เลย ซื้อมา อันนี้เป็น clear card นะฮะ จริงๆผมอยากมีของโอกามิคุงสักอันเหมือนกันนะ สุ่มสิบลายนะฮะ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นแค่ซอง clear card มันจะเป็นแค่ clear card อย่างเงี้ย มันจะเป็นแค่ clear card ตัวเนี้ย ผมไม่นึกว่ามันจะแถมอันนี้ด้วย <laughs> มันไม่ใช่แถมหรอกจริงๆมันเหมือนแบบตั้งใจซื้อมา ก็เป็นริสึนะฮะ ตรงหน้าซองเขาเลย เขาเลยเป็นรูปริสึมันเป็นกระรอก แล้วใส่ยูซูรุมา คนไม่เข้า <laughs> คนเป็นริสึนะ อันนี้เป็นสุ่มกระชับปองของเคอร์บี้นะฮะ ผมชอบไปตัวนี้มากเลย <laughs> บจิกระชับปองครับผม กว่าจะสุ่มได้แม่งตู้กินเหรียญไปโคตรบ่อยเลยตู้เนี้ย ผมสุ่มไปสามรอบมากินเหรียญไปสองรอบนะกว่าจะได้มา อันนี้เป็นหมวก หมวกใส่สัตว์เลี้ยงครับผม ราคาแรงอยู่นะไอ้ลายตัวนี้ ของตัวเนี้ย เยอะมากนะ ในต่างจังหวัดก็มีเยอะนะ ฟรีเลน ฟรีเลนนี่แอบแย่ นี่ผมสุ่มแล้ว เลยรู้ว่าได้อะไรนะฮะ ตอนแรกผมกะว่าจะซื้อฝากเพื่อนเว้ย แต่แน่นอนว่าของฟรีเลนหมด เอ่อ เยอะมากนะฮะ หมายถึงว่าอันที่อันไหนที่มันเป็นฟรีเลน ผมเลยได้ <laughs> ชื่อชื่ออะไรนะ ชื่อชื่อนายชื่ออะไรนะไซเซน ชายไซ ชื่อไซปะไซ อะไรเงี้ยนี่ คิวเกสึซึกุชิโนะนะฮะอันนี้ได้เป็น อ่า โลนอรุซัง โลนอมีอ่าบอลลูนด้วยน่ารักนะลายเส้นแบบซาริโอนิดนึง ยอซังนะฮะจากไอไลน์อัพเดียวกับอาเนียที่เคยให้ดูนะแล้วก็มีอันนึงนี่ เป็นอันนี้นะฮะยอกับอ่าคุณลอยนั่นเอง อือฮึนี่น่ารักดีเหมือนกันนี่นี่ ผมอยากสุ่มอีกฮะเออจริงป่ะอยากสุ่มอีกอะ ของดันเจียนนะฮะดันเจียนเมชิ อ่าเป็นไลออสนะฮะอันนี้กับเมนูแรกๆของเรื่องเลยปะใช่ไหมเมนูเห็ดแรกๆของเรื่องเลย น่ารักดีนะ นี่เป็นกระชับปอง เป็นตุ๊กตานะ อ่า ตุ๊กตาแอปเปิลปอกแล้วปิกาจูนะฮะอันนี้ มันเป็นธีมแบบคาเฟ่คาเฟ่ซึ่งลายอื่นสวยมากแต่ผมดันได้คุกกี้มาซึ่งคุกกี้มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> จริงๆนะ อ่านี้ซื้อฝากเพื่อนๆนะฮะจากเกม อาร์ พี จี Maker ของญี่ปุ่นนะของ เจ อาร์ พี จี It ใช่ไหม It อือ It นะแล้วก็อันนี้ของคิวเกสึซึกุชิโนะอีกแล้ว อันนี้เป็นแบบไม่ต้องสุ่มนั่นเองแล้วก็อันนี้คิวเกสึแล้วครับผม ชวิง คนนี้จำชื่อไม่ได้ตัวประกอบ <laughs> แต่ว่าคนนี้น่ารักดีนะตอนผมดูว่าเออน่ารักดีนะแต่ลายนี้สวยอ่ะเป็นลายแบบ collab กับมังกรจาก มาสคอตจากอะไรสักอย่างนี้นะซุมาซุตะ อันเก่านะตั้งแต่อนิเมะซีซั่นแรก <laughs> ยูกิมาโกโตะอีกแล้วเนี่ยได้ยูกิสองอันใครสนใจติดต่อมาได้ <laughs> ใครสนใจติดต่อมาทางทวิตเตอร์นะ คือคือไม่ได้ main จริงๆนะฮะใครอยากสนใจอยากซื้อนะติดต่อมาได้เลยนะฮะต่อมาเป็นของรันมานี้ฝากเพื่อนนะฮะ รันมาอนิเมะเก่านะ ใครเคยดูบ้างนี่เป็นสุ่มของมาฟูมาฟูนะฮะ น่ารักดีนะฮะได้ลายนี้ก็น่ารักดีผมชอบนะฮะทุกลายเลยมันมี secret ด้วยนะของมาฟูมาฟูเฮ้ยจะหมดแล้วทุกคน ยังมีเสียงกระดิ่งอยู่เลยอ่ะเอากระดิ่งออกมาให้ดูซะหน่อย กระดิ่งอันนี้นะฮะซื้อมาจากอ่า แถว นอกเมืองนะมันจะมีขายอยู่น่ารักดีนะฮะมันจะมีราคาแพงกับราคาถูกนะฮะดูดีๆนะผมซื้อมาห้าร้อยห้าสิบเยนนะฮะอันนี้ค่อนข้างไม่แรงนะห้าร้อยห้าสิบเยนไม่แรงมันมีแบบบางเจ้าขายในวัดอาซากุสะอะไรเงี้ยเก้าร้อยเยนนะฮะอันนั้นค่อนข้างแพงเลยแล้วแบบ คุณภาพไม่ต่างกันนะผมเห็นว่าเสียงมันเพราะดีก็เลยซื้อมานะฮะ นี่ของเจอสึคาเซนะ กับผมไม่รู้ว่าคือตัวละครอะไรนะฮะ <laughs> ก็ซื้อมาให้เพื่อนนะฮะซื้อมาสุ่มให้เพื่อนอันนี้เป็น standee อันเล็กของมิกุ มิกุมีหลายลายเหมือนกันอันนี้น่ารักดีอันนี้เหมือนกันดั้มเลย เป็น standee เลย แล้วอันนี้นะฮะเป็นสติกเกอร์นะซึ่งผมก็ไม่เคยได้ฟรีเรียนหรอกครับได้ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้แล้ว อ่า มีตัวอะไรมาให้ด้วย ไม่รู้เหมือนกัน บัตรหลวง ไฮไฮ ไม่ใช่ไฮเซน ไม่ใช่ไอเซน ผมลืมชื่ออีกแล้ว อ๋อ อันนี้เป็นการ์ตูนสั้นใน YouTube นะครับ เผื่อใครยังไม่เคยดูนะ ลายเส้นแบบเนี้ย เป็นการ์ตูนสั้นใน YouTube ลงใน YouTube นะฮะ ลองไปหาดูได้นะ มีคนทำซับอิงอยู่แหละ ผมว่าถ้าจำไม่ผิด มาฮอยาคุนะฮะ ได้คนนี้มาจากบ้านน้ำใช่ไหม บ้านน้ำนะ ที่ทำอาหารเก่งๆนะฮะ จบกันไปแล้วนะฮะ สำหรับคลิปของที่ซื้อมาทั้งหมดในญี่ปุ่น ผมใช้ไปทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพัน เยนนะฮะ ตีรวมๆก็ประมาณ หกพันเจ็ดพัน บาท ผมรู้สึกผมซื้อของมาฟุ่มเฟือยมาก แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะ มันไม่ได้มีของชิ้นใหญ่ อย่างเช่นพวกโมดงโมเดล กันดั้ม หรืออะไรทั้งนั้นเลยที่มันเป็นของชิ้นใหญ่นะ มันเป็นของชิ้นเล็ก แบบเล็กจุกจิกมากๆทั้งสิ้นนะฮะ ทั้งหมด เอ่อ เจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ย <laughs> ก็ เอ่อ เป็นอุทาหรณ์เล็กๆนะฮะ ว่าอย่าไปซื้อที่มันเป็นของสุ่มเยอะ ผมแนะนำเลยว่าอย่าไปซื้อที่มันเป็นของสุ่มเยอะ แล้วก็ทั้งหมดนี้มันก็ไม่ใช่ เจ็ดพัน เนี้ย คือรวมกับที่ผมไปกดตู้คีบตุ๊กตาด้วย ซึ่งตู้คีบอะ ตัว <laughs> ตัวผลาญเงินชั้นดีเลยนะ แนะนำว่าอย่าไปเสพติดตู้คีบนะ ผมว่าผมกดตู้คีบประมาณ สามพัน เยน สามพัน เยนก็ประมาณ อ่า หกร้อย เจ็ดร้อย บาท <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะฮะ สำหรับคลิปที่เที่ยวญี่ปุ่นนะ กับมีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย เย้ มีของลืมให้ดูสองอย่างนะฮะ ก็คืออันนี้ เข็มกลัดของอัลเปร่านะ คนนี้เมนผมเอง คนภาคเดียวกับโอกามิคุงนะฮะ เข็มกลัดคิวคิซึซึกุชิโนะนะ คนนี้ยามาดะซังเหรอ จำชื่อไม่ได้ ตัวคนนี้ฮามากนะ ผมแนะนำ นักพากย์ลุยจากโปเซไกนะ ตอนนี้ สิ่งที่ผมจำได้